สวัสดีครับพบกับผมยุทธบางขวางในช่องราชมัล GUN อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะนำปืนกระบอกที่ผมใช้บ่อยที่สุดเวลาไปราชการสำคัญ ตามที่หลายท่านขอมา ปืนกระบอกนั้นก็คือ ปืนโค้นกลครับ National Match Series 80 Mark IV นี่ครับ ขนาด.45 หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า 11 มม.ปืนกระบอกนี้มีอายุการใช้งานมาแล้วไม่น้อยกว่า 25 ปี เพราะปืนรุ่นนี้เลิกผลิตเมื่อปีค.ศ. 1996 หรือพ.ศ. 2539 ปืนกระบอกนี้เจ้าของเดิมเป็นทหารแล้วขายต่อให้กับผม ในราคาที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย แต่ผมไม่ขอพูดถึงราคานะครับเพราะหลายท่านอาจจะอิจฉา สำหรับการเลือกซื้อปืนมือสองของผมนั้น ผมไม่ได้สนใจเรื่องเกลียวลำกล้องเลยนะครับ เพราะผมรู้ดีว่าเจ้าของเดิมแต่ละคนเนี่ย ไม่ใช่ร่ำรวยครับเพราะคนรวยคงไม่ขายปืนต่อ ปืนนอกโดยทั่วไปสามารถยิงได้หลายหมื่นนัดไปจนเป็นแสนนัด กว่าลำกล้องจะหมดสภาพการใช้งาน อย่างกระบอกที่ผมถืออยู่นี่เจ้าของเดิมเป็นทหารชั้นประทวน ผมเชื่อว่า ตัวเจ้าของเดิมคงยิงไม่ถึงพันนัดด้วยซ้ำไป สภาพปืนที่ผมได้มาตอนแรกเนี่ยแทบไม่มีรอยอะไรเลย ทั้งภายนอกภายใน นี่ครับ แต่เพราะผมพกไปราชการบ่อย จึงมีการกระแทกมีการขูดขีด กับประตูรถบ้าง กับเบาะบ้างนะครับเก้าอี้บ้าง ทำให้มีรอยขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งเป็นธรรมดาของปืนใช้งาน สาเหตุที่ผมเลือกใช้ปืนกระบอกนี้ เพราะเป็นปืนที่มีกระสุนขนาดใหญ่ มีอานุภาพหยุดยั้งสูง ความแม่นยำบวกกับความเคยมือของผม ทำให้ผมมั่นใจในปืนกระบอกนี้มาก แต่ไม่ใช่ว่ารักปืนกระบอกนี้ที่สุดนะครับ ผมรักปืนทุกกระบอก เพียงแต่จะเลือกปืนกระบอกไหนใช้งานตามความสำคัญของแต่ละงาน บางครั้งผมนำผู้ต้องขังโทษไม่สูงไปศาลไปโรงพยาบาล หรือย้ายเรือนจำผมก็จะใช้ปืนที่มีขนาดเล็กกว่านี้เบากว่านี้ แต่ถ้าย้ายนักโทษที่ โทษสูงตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป ไปจนตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตผมจะใช้ปืนกระบอกนี้เป็นหลัก รองลงมาก็คือปืนขนาด.357 แมกนัม ซึ่งผมจะนำมาให้ท่านดูในโอกาสต่อไป ผมต้องใช้ปืนที่มีอานุภาพรุนแรง ในการเคลื่อนย้ายนักโทษอุกฉกรรจ์ เพราะถ้าหากมีเหตุไม่พึงประสงค์ร้ายแรงขึ้นมา ผมจะต้องหยุดยั้งฝ่ายตรงข้ามให้ได้ในเวลาเร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นผมและเพื่อนเจ้าหน้าที่ อาจเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำได้ จึงต้องใช้กระสุนที่โดนเพียงนัดเดียวต้องลง เช่นปืน 11 มม. หรือขนาด.357 แมกนัม เมื่อยิงไปแล้วฝ่ายตรงข้ามจะตายหรือไม่นั้น ค่อยว่ากันทีหลัง เราต้องเอาตัวเราและเพื่อนเจ้าหน้าที่ด้วยกันปลอดภัยไว้ก่อน สาเหตุที่ผมไม่ใช้ปืนขนาด 9 มม และ.38 เวลาไปราชการสำคัญ เพราะผมมีประสบการณ์จากคนที่รู้จักเล่าให้ฟัง เขามีประสบการณ์ปะทะกับฝ่ายตรงข้าม เขาพก 9 มม ไป เมื่อมีเหตุปะทะเขายิงถูกฝั่งตรงข้าม แต่ฝั่งตรงข้ามไม่ล้มยังสามารถยิงสวนเขาได้ โชคดีที่เขาไม่โดน หลังจากยิงแล้วฝ่ายตรงข้ามถึงหนีไป ขี่มอเตอร์ไซค์หนี แล้วก็ไปล้มลงอีก 4 กิโลเมตรข้างหน้า หลังจากที่พิษบาดแผลกำเริบ แต่อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปะทะกับคนร้าย ยิงด้วย 11 มม ตุบเดียว คนร้ายมีปืน นัดเดียวคนร้ายลงทันที เขาปลอดภัย คนร้ายชักปืนขึ้นมาจะยิงเขา เขาสวนด้วยปืน 11 มม นัดเดียว จบ ไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เขาเลย จากประสบการณ์ของเพื่อนๆทำให้ผมต้องเลือกใช้ปืน 11 มม หรือไม่ก็.357 แต่ตัวนี้จะใช้บ่อยที่สุด รองลงมาก็คือ 357 นอกนั้นจะใช้เวลาไปราชการทั่วไปที่ไม่สำคัญ ปืนกระบอกนี้ผมจะคอยดูแลทำความสะอาดอยู่เสมอ การใช้งานจะต้องไม่ติดขัด ต้องพร้อมใช้งาน ผมมีแมกกาซีนอยู่หลายอัน ทั้งแบบ 7 นัด และแบบ 8 นัด แม็กทุกอันจะต้องใช้งานได้ดี ป้อนกระสุนได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ติดขัด ลิ้นแม็กต้องดี กระสุนที่ผมใช้มี2แบบ แบบแรกคือกระสุนธรรมดาหรือหัวบอล แบบที่2คือกระสุนหัวรู หรือบางคนเรียกว่าหัวระเบิด มีอานุภาพหยุดยั้งสูงกว่าหัวธรรมดา เพราะยิงโดนเป้าหมายแล้วจะบาน สร้างบาดแผลได้ฉกาจฉกรรจ์มาก ถ้าโดนแถวร่างกายนี่จะลงทันที โอกาสตายสูง โอกาสรอดยากนะครับ กระสุนตัวนี้ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็เหลือเฟือ แรงปะทะหนักหน่วง คนตัวเล็กๆนี่แทบจะปลิวเลยนะครับ โดนอันนี้เข้าไป คนตัวใหญ่ๆก็สุดทวบ เป็นปืนที่ใช้หยุดยั้งดีมาก คือ 11 มม เวลาไปราชการสำคัญ ผมมีติดตัวไป 3 แม็กก็เพียงพอแล้ว 8 นัด 2 แม็ก 7 นัด 1 แม็ก รวมแล้ว 23 นัด หากมีเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย จบกันแค่ไม่กี่นัดหรอกครับ ก่อนหน้านี้ผมมีปืนขนาด 11 มม อยู่ทั้งหมด 4 กระบอก แต่ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก เป็นตัวงาน ส่วนกระบอกอื่นนั้นจะใช้เฝ้าบ้านกับใช้เข้าสนาม สภาพปืนกระบอกอื่นจึงแจ่มกว่านี้มาก ปัจจุบันนี้ผมเหลือปืนขนาด 11 มม เพียง 2 กระบอกเท่านั้น คือตัวนี้กับปืนโค้น Government ไบสแตนเลสที่ซื้อมาแบบแกะกล่อง ซึ่งผมจะนำมาให้ดูในโอกาสต่อไปครับ การมีปืนไว้ในความครอบครองนั้นจะต้องไม่ประมาท ต้องสอนหรือแนะนำคนในบ้านให้รู้จักการใช้ปืนในเบื้องต้น ที่สำคัญต้องเก็บให้พ้นมือเด็ก แต่เราก็ต้องหยิบใช้งานได้สะดวก เพราะหากมีโจรผู้ร้ายเข้าบ้าน และมัวแต่หาปืน บรรจุกระสุน ผู้ร้ายอาจเข้าถึงตัวท่านแล้ว อันตรายก็อาจเกิดขึ้นกับท่าน ปืนที่ท่านหาอยู่ ก็จะเป็นเพียงแค่เศษเหล็กเท่านั้นที่ทำอะไรคนร้ายไม่ได้เลย ปืนมีประโยชน์และมีโทษ ปืนไม่รู้จักเจ้าของ การหยิบจับปืนทุกครั้ง ให้พึงระลึกเสมอว่าอาจมีกระสุนอยู่ภายใน เมื่อหยิบขึ้นมาสิ่งแรกจะต้องปลดแมกกาซีนหรือเปิดโม่ ตรวจดูภายใน อย่างน้อย2 หรือ 3 ครั้ง แล้วเหนี่ยวไปทางที่ไม่มีคนอยู่ หรือรถนก อย่าหันปืนไปทางที่มีคนอย่างเด็ดขาด เพราะบ่อยครั้งที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจากความประมาท บางครั้ง กระชากสไลด์แล้วคิดว่าลูกออกไป ปรากฏว่าขอลังไม่ดึงลูก พอเหนี่ยวไกขึ้นมาปั้ง คนที่อยู่ตรงข้ามกับปากกระบอกปืนเกิดอันตรายได้ เป็นยังไงบ้างครับ ปืนที่ผมพกไปราชการสำคัญบ่อยที่สุด ตามที่หลายท่านอยากรู้และอยากเห็น สภาพอาจจะไม่สวยนัก แต่คุณภาพเต็มร้อย และเป็นเพื่อนคู่ใจกับผมมาหลายปี ผู้ที่รับชมคลิปนี้แล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับชมกันบ้างสำหรับผู้ที่สนใจจะติดตามรับชมช่องราชมัล ซึ่งจะมีเรื่องน่ารู้ต่างๆ มาสลับให้ท่านชม ก็ขอให้ท่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ